ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมง ของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม คศสองพัน สิบเจ็ด เรือกำลังออกจากท่าเรือเมืองสต๊อกโฮล์มประเทศสวีเดนเพื่อมุ่งหน้าไปยังเมือง โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก จะถึง โคเปนเฮเกนพรุ่งนี้ ในบ้านบ้านที่ ที่เรือผ่านมีส่วนมากจะทาสีขาว